เชื่อหรือไม่ว่าสุขภาพดีอยู่ที่เราเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา ถ้าใครเชื่อนะกล้าทับคำ challenge กับมีนะคะว่าเราจะสุขภาพดีไปด้วยกันภายใน 90 วันนี้นะคะโดยที่ทุกครั้งที่เราทำอะไรก็ตามนะที่เกี่ยวกับสุขภาพนะแม้กระทั่งเราชงคอลลาเจนดื่มนะคะเราก็จะ yes นะคะเขาเรียกว่าเฉลิมฉลองเพื่อที่จะปลุกเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราให้รับรู้ว่าเฮ้ยเราทำสำเร็จมันเป็น small win ของเรานะคะพอชงคอลลาเจนเสร็จนะอ้าวทานวิตามินซีเราก็จะ yes อีกนะคะและทุกครั้งที่ทำเกี่ยวกับสุขภาพเราใช้การ yes นะคะเพื่อตอบรับว่าเฮ้ยเราทำสำเร็จอีกแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนเราเลยนะที่แบบจะไม่มีวินัยในการที่แบบจะทำอะไรต่อเนื่องกันนะบางทีก็ตั้งวินัยให้กับตัวเองนะคะว่าจะทานให้ได้ให้ครบบางทีเหมือนอย่างจะออกกำลังกายอย่างเงี้ยใช่ไหมคะบางคนก็ตั้งวินัยไว้แต่ก็ไม่สามารถทำได้ครบเพราะอะไรเพราะกำลังใจไม่เข้มแข็งนะคะเพราะเราไม่เคยขอบคุณตัวเองไม่เคยตื่นเตือนให้ตัวเองรู้ว่าเฮ้ยเราทำสำเร็จแล้วอะ yes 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 คือสัญลักษณ์นะคะคือสัญลักษณ์ที่จะปลุกให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายได้รับรู้ว่าเฮ้ยเราทำได้อะทุกคนทำได้อะและที่สำคัญนะคะมันจะเป็นเขาเรียกว่า small win เนาะพอ small win ในทุกๆวันในทุกๆครั้งที่เราทำอ่ะมันจะทำให้เกิดเป็นความสำเร็จขนาดใหญ่ได้แน่นอนนะคะความสำเร็จขนาดใหญ่อันนั้นคืออะไรคะถ้าเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแน่นอนที่สุดคุณก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นถ้าคุณทำติดต่อกันในระยะเวลา90วันใช่ไหมคะ21วันน้อยไปนะคะเพราะ21วันนั้นคือมันยังไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ครบโดสของอะไรเลยนะคะแม้แต่ทั้งการรักษาทางการแพทย์เขาก็ยังยาวกว่านั้นใช่ไหมคะดังนั้นเนาะมีมา challenge นะคะมีมาขอ challenge เพื่อนๆนะคะใครกล้าที่จะ challenge เม้นไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะว่าเราจะทำ small win นี้ไปด้วยกันเนาะทุกครั้งที่เราทานคอลลาเจนเอา yes นะคะทุกครั้งที่ทานวิตามินซี yes นะคะทุกครั้งที่ชงรูมเฟเบอรี่ทานเอา yes นะคะทุกครั้งที่ชงรูมคอฟฟี่ทานก็ yes ทุกตัวทุกสิ่งที่เราทำในชีวิตของเราอะค่ะมันจะส่งเสริมสนับสนุนให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นหรือไม่อยู่ที่มือเรานะคะมือของเรานี่แหละที่จะสร้างนะคะและจะทำให้เรามีวินัยได้ก็คือเราก็ต้องเนาะเฉลิมฉลองให้กับตัวเองค่ะทุกครั้งที่เฉลิมฉลองนั่นแหละคือการสร้างพลังใจที่เข้มแข็งขึ้นทุกครั้งอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงอยากมีพลังใจที่เข้มแข็งมา challenge ไปด้วยกันนะคลิปสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมีเข้ามาแล้วนะไปแล้วค่ะนะคะ